วันพุธที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2566 เวลา 10 นาฬิกา ณ ศาลาบำเพ็ญกุศล เมรุชั่วคราว วัดหรคุณ ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น ประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล และฌาปนกิจศพ พระอดิศักดิ์ สุธมฺโม อายุ 61 ปี พรรษา 3 สังกัดวัดหรคุณ โดยมีพระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าอาวาสวัดสะชัย เจ้าคณะอำเภอน้ำพอง ดร.พระครูสุตตศาสนการ เจ้าอาวาสวัดพุทธเกษม รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระมงคลปริยติธาดา เจ้าอาวาสวัดชัยศรี รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง พระประหลัดสิทธินนท์วิสุทโธ เจ้าอาวาสวัดป่าชนประทานสัทธาราม เจ้าคณะตำบลน้ำพองเขต 1 พระเถรานุเถระ นางมุกดาพงษ์สมบัติ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต 4 ประธานฝ่ายฆราวาส นายวิชิตแสนซ่า ประธานสภาเทศบาลตำบลลำน้ำพอง ผู้นำชุมชน และพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธีและร่วมแสดงความอาลัย เวลา 12:30 น.พระเทพวิสุทธิคุณ เจ้าอาวาสวัดหนองกุง เจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น ได้แสดงพระธรรมเทศนาหนึ่งกัณฑ์
เนื่องจากว่าวันนี้ นับโดยทางสุริยคติการ เป็นวันพุธที่ 1 มีนาคม พุทธศักราช 2566 บรรดาคณะกรรมการดำเนินงาน คณะกรรมการเจ้าภาพ ภายในก็มีท่านพระครูสิทธิสารโสพล เจ้าคณะอำเภอน้ำพองเป็นประธาน ท่านพระครูสุตตศาสนการ รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง เป็นรองประธานกรรมการ ท่านเจ้าคุณพระมงคลปริยัติธาดา รองเจ้าคณะอำเภอน้ำพอง เป็นรองประธาน นอกนั้นก็มี พระสังฆาธิการ ระดับเจ้าอาวาส ระดับเจ้าคณะตำบล หรือพระภิกษุสามเณรทั่วๆไป เป็นคณะกรรมการดำเนินงาน บรรดาญาติโยมอาจจะมีความสงสัย ว่า งานฌาปนกิจศพพระอดิศักดิ์สุธมโม ทำไมจึงมีพระภิกษุสามเณร โดยเฉพาะก็พระภิกษุมามาก วันนี้ดูแล้วก็ไม่น่าจะต่ำกว่าใน ช่วงเจริญพุทธมนต์เนี่ย ก็น่าจะเป็นร้อยรูป เพราะว่า มีพระภิกษุสามเณร มีพระภิกษุพระสังฆาธิการ ได้เป็น สมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์พระภิกษุ ที่มานี่บ่แม่นแนวอื่นเกี่ยวข้องกัน เพราะว่าหลวงพ่อเป็นผู้ตั้ง กองทุนมูลนิธิกองทุนฌาปนกิจสงเคราะห์พระสังฆาธิการ ตั้งมาหลายปีแล้วโยม ประมาณจาก 30-40 ปีแล้วตั้งบ้าน มีฌาปนกิจสงเคราะห์2ระดับ 1ระดับหัววัด ถ้ามีพระภิกษุสามเณร ถึงแก่มรณภาพ รูปใดรูปหนึ่งภายในวัด แต่ก็มีเงื่อนไขอยู่ มีเงื่อนไขอยู่ว่า ต้องบวช จำบ่แม่น ได้ประมาณสัก3 เดือนหรือย้ายมาจากที่อื่น ไม่ต่ำกว่า6 เดือน โดยให้ท่านเจ้าอำเภอรับเข้าสังกัดอำเภอน้ำพอง ถ้าถึงแก่มรณภาพ วัดนั้น จะได้บริจาคเงินทำบุญ200 บาทเนี่ยหนึ่ง อันที่สอง ฌาปนกิจระดับเป็นระดับซื่อๆระดับพระสังฆาธิการ ถ้ามีสมาชิก ได้มรณภาพลง ก็ได้ร่วมกันบริจาค รูปละ 1,000 บาท ที่มีพระสังฆาธิการ มาร่วมเป็นจำนวนมากญาติโยมอาจจะสงสัย เทมาเนี่ยบ่แม่นว่า แม่ออกบ้านหนองหานจางเนี่ย นิมนต์มา เพิ่นมาด้วยตามดังหน้าที่เพิ่นเพราะหลวงพ่อเป็นคนผู้ตั้งเนี่ย ให้บริจาคเป็นสมาชิก เพราะว่าถ้าไม่มีฌาปนกิจสงเคราะห์ เราก็บริจาคอยู่ บางรูปก็บริจาคทุกงานนั่นแหละ แต่ว่าไม่ทั่วไป ก็เลยมีกำหนดกฎเกณฑ์ โดยนี้กันพระรูปใดได้มาเป็นเจ้าวาดที่มีการบังคับให้เป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์รูปละ 1,000 บาท ถ้าใครไม่สมัครเป็นสมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ให้ลาออก ปานนั้นได้ย่าย เป็นอย่าง ขอโทษที่หลวงพ่อตั้งขึ้นมาเนี่ย ไอ้สงสารพระผู้มรณภาพ
เวลา 14 นาฬิกา พระสงฆ์สวดมาติกาบังสุกุล ทอดผ้าบังสุกุล
หลวงพ่ออดิศักดิ์ หงคำ เกิดเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2504 ณ บ้านเลขที่ 57/1 บ้านหนองหานจาง ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เป็นบุตรของคุณแม่ทองศรี คุณพ่อหนูแดงหงคำ หลวงพ่ออดิศักดิ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 8 คน 1. นายแสงทองหงคำ อดีตผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหานจาง หมู่ที่ 8 2. หลวงพ่ออดิศักดิ์ สุธมฺโม ผู้มรณภาพ 3. นายดาวรักษ์หงคำ อดีตผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองหานจาง 4. พ่อบัวขาวหงคำ ประกอบอาชีพอยู่ที่กรุงเทพมหานคร 5. นายเหลาทองหงคำ ประกอบอาชีพอยู่ที่บ้านหนองหานจาง 6. พระภิกษุสำรองหงคำ จำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านหนองหานจาง 7. นายเทพพรหงคำเสียชีวิตแล้ว 8. นายธนาสินหงคำประกอบอาชีพอยู่ที่ขอนแก่น การศึกษาหลวงพ่ออดิศักดิ์หงคำ เรียนจบชั้นประถม 1-4 ที่โรงเรียนบ้านหนองหานจาง ตำบลน้ำพอง อำเภอน้ำพอง จังหวัดขอนแก่น เมื่อจบออกมา ก็ได้ช่วยเหลือพ่อแม่ทำมาหากิน ตามประสาเด็ก บ้านนอกของเรานะครับ เป็นหนุ่มก็ได้ออกเดินทางไป ที่ต่างจังหวัด และได้พบรักกับ นางสมจิต หงคำ มีบุตรธิดาด้วยกันหนึ่งคน เป็นพยานรักคือ นางพรทิพย์หงคำ ท่านอดิศักดิ์ได้ตัดสินใจนะครับ หันเหชีวิตเข้าสู่ดินแดงแห่งพระธรรม โดยได้ออกบวชในวัย 59 ปี และได้จำพรรษาณวัดป่าเทพสถิตบ้านหนองหานจางเรื่อยมา ได้รับพระราชทานเทียนพรรษา 3 พรรษาติดต่อกันนะครับ ที่วัดป่านะครับ ด้านการเจ็บป่วย หลวงพ่ออดิศักดิ์ ได้ตรวจพบโรคเบาหวานเมื่อ 4 ปีที่ผ่านมา และได้ทำการรักษาอยู่เรื่อยมา และต่อมาได้ตรวจพบโรค ไตอีกโรคหนึ่ง และได้ทำการ รักษา ตามอาการโดยตลอด และได้เข้าออกโรงพยาบาลเป็นประจำได้ตรวจพบ เป็นโรคใหม่อีกโรคก็คือโรคตับแข็ง และได้ทำการตรวจรักษา มาโดยตลอดแต่เนื่องด้วยโรคตับ ที่มันรุมเร้าจึงทำให้ อาการ ทรุดลงนะครับทรุดลงเรื่อยๆมานะครับ และได้เข้า รับการรักษาตัวในโรงพยาบาลน้ำพอง แต่อาการก็ทรุดลงหนัก นะครับ ทางญาติและคุณหมอ จึงร่วมกันปรึกษาและ ได้ตัดสินใจ นำท่านกลับมารักษาตัวอยู่ที่วัด แต่อาการกลับทรุดหนักลง ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2566 นะครับเวลา 22:50 น.ท่านก็ได้สิ้นลมหายใจ จาก พวกเราไป แต่คุณงามความดีที่ท่าน มีไว้ให้กับลูกหลาน ได้เห็น นะครับยังเหลืออยู่นะครับในวัยของท่านก็ 62 ปี
ในการนี้พระเทพวิสุทธิคุณเจ้าอาวาสวัดหนองกุงเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่นเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ในการทอดผ้ามหาบังสุกุลพร้อมด้วยนางมุกดาพงษ์สมบัติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรขอนแก่นเขต 4เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในการทอดผ้ามหาบังสุกุลและวางดอกไม้จันทร์ประกอบพิธีฌาปนกิจศพเผาจริงประวัติพอสังเขปพระอดิศักดิ์สุธรรมโมสถานะเดิมชื่อนายอดิศักดิ์หงคำวิทยาฐานะม.6 เกิดเมื่อวันที่ 1 เดือนสิงหาคมพุทธศักราช 2504 ปีฉลูอยู่ที่ตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นบิดาชื่อนายหนูแดงหงคำมารดาชื่อนางทองศรีหงคำ การอุปสมบทเมื่ออายุ 57 ปีณวันที่ 6 มกราคมพุทธศักราช 2562 วัดสามัคคีตำบลบ้านว่าอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นได้รับฉายาทางธรรมว่าพระอดิศักดิ์สุธรรมโมพระอุปชาพระครูอุดมสารโสภิตพระกรรมวาจาจารย์พระอุตตมชินทตโต พระอนุสาวนาจารย์พระสวัยวิสุทโธ